ขึ้นมาไหน
เขาวหลังถ้าอยากกินบอกพี่เล็กได้นะคะ
ใช่
เดี๋ยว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 
ทำไมฮะ
บอกพี่เขาได้เดี๋ยวพี่
ซื้อ
พี่เล็กชอบขุนให้ผมโทษนะขนมแต่ละอย่างนะ
เขาซื้อให้
ซื้อมาคือแบบว่า
ความคิดพี่เล็กนั่นแหละ
กินยาคูนยัง
อะไรนะครับ
ยาคูน
อย่าคู
ฮะ
เอ้ยไปเอายาคูน
อย่าคู
ยาคูนไง
ให้ดิ
ก็อยู่ในนั้นเลย
อ๋อ อยู่ในนั้น
หมด
ยาคุ้น
แล้ว
แล้ว หมด
อยาก
อย่าคู
แล้วยาคู
ยาคู
พี่นุชอยากคุย
อยากพูด
ยาคูนคืออะไร
ยาคูน
น้องงง
งงเลย
อยากคู
เสียงดัง
ยาคู
จากจากที่ไหน
นี่ไงพี่เล็กซื้อ
นี่พี่เล็กเอาไว้ให้ไง
หมดแล้วเลย
แล้วไหนมาขามพี่เล็กอะ
ไม่ทัน
คนอื่นกินไปหมดแล้ว
เอาไหนอะจะให้อะไรน้องอะ
เอาปิ๊กไม่ถ่ายเหรอ
อืมจะให้
ให้มาขาม
มะขาม
อะไร
ถ่ายรูปเปล่าว่า
มะขาม
อ๋ออ๋อ
ถ่ายก่อนเนี่ย
อ่า
พี่เล็กเข้าไปคนแรกเลยอะต้องเล็กอยู่ตรง
เอา
อ่า
นั้นอยู่แล้ว
แต่เขาดูไม่สดชื่นเลยไม่เหมือนทัดเลย
เออพระพระเอกแบบ
เดี๋ยวพี่อามเดินมา
จะเดินออกมาพอดีนะ
ไม่ได้ทาพูดถึงเฉยๆอะ
ไม่แต่ทัดดูแบบสดชื่นไงจริงๆทัดน่าจะเหนื่อยอะ
อ่า ใช่
เออพระเอกไง
พี่ยามบอกว่าเข้าใจพี่แล้วใช่ไหม
ว่าฮะ
ตอนโหมโรงเมื่อก่อนเขาก็แบบว่า
อ๋อ อันนี้ต้องถามคนนี้
เอา
อืม
เกี่ยวอะไรกับหนูอะ
เฝ้าแบบว่า
เขาดูอ่ะห้าสิบรอบ
จริงเหรอ
ห้าห้าสิบสองห้าสิบสอง
เขามีห้าสิบสองนี่ดูห้าสิบ
ขึ้นไปเล่นเป็นแม่โชดได้แล้ว
ถ้าถ้าไม่ติดพี่แนนนะ มันขึ้น
ถ้าพี่แนนป่วยนี่คือขึ้นแท่แทนได้เลย
ใช่ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดชุด ขึ้นได้
เล่นตัวเอง ไม่เป็นไรเขาก็ตัดชุดใหม่เลย
แต่ตอนนี้ผอมลงตั้งยี่สิบกว่าโลใช่ไหม
ใช่ จริงเหรอครับ
จะ
อืม
อุ้ยทำไงอ่ะ
นั่งรถ BM ไงจะนั่ง BM ไปยุ่งอะไรกับเขา
ได้
ได้ได้
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้
ด้วย
ได้แต่แต่ที่ราคาเหมา
วันนั้นใช่ไหม
คูณน้ำหนัก คูณน้ำหนัก คูณน้ำหนัก
ไปเหมาเท่าไหร่เหมาเท่าไหร่
ที่ราคาเหมาสองร้อยสองร้อย
ตามน้ำหนัก ตามน้ำหนัก
อุ้ยโอ้
สองร้อยต่อน้ำหนัก
สองพันเลยให้สองพันเลย
พี่นุช
เสียงดัง
อัดพูดแล้วนะ พี่อัดคลิปไว้แล้วนะ
ได้
เอาเลยเอา
พูดแล้วนะจ๊ะ
มาให้สองร้อยคูณน้ำหนักคูณน้ำหนัก
ช่วงนี้รับจ็อบหมด
คูณน้ำหนักบ้าอะไรสอง
อะไรนะ
กิโลละสองร้อย
หมื่นเลยแม่ ร้อยหนึ่ง
สองล้านแล้วนะ
ได้ได้ ตอนนั้นดูเป็นแสนยังทุ่มไปแล้ว
โอ้โห
ไม่โก
เอาก็บัตรสี่พันใช่ไหมห้าสิบสองตอนอ่ะห้าสิบ
ไม่ถึงตอนนี้ไม่ถึงสี่
สาม
สาม
พัน
พัน
เฮ้ย
พัน
อ่ะสาม
สี่พัน
สาม
สามพันสาม
สาม
ห้า
พันพอ
พัน
อาตีให้สามพันห้าสิบตอน
สามพันพอประมาณค่ะปีคราวที่แล้วตอนผมลง
ก็แสนห้า
ก็แสนห้า
เห็นไหม
โอ้มันไม่ มันไม่มีแบบมีแอนกีแบบนี้ไง
อ่ะ พัดต่อ
ตอนเนี้ยมันมีเออ
พัด พันห้าสิบสิบสิบรอบสี่พัน
เออ
สี่หมื่น
ไม่เอาไม่เอาไปนั่งรถทัดดีกว่าจบ
ก็ใช่
ได้
ได้ด้วยได้ด้วยเร็วได้
คำนวณกันคำนวณ
คำนวณกัน
ด้วย ได้แล้วด้วยเร็ว
น้องจะเนี่ยน้องถ่ายรูป
นี่คือชุดทำงานมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ คือทำงานมาเลยจะอาบอะน้ำอาบไม่ทันอาบบทัน
ห้องห้องผ่าตัด
จะถ่ายกล้องฟิล์มอ่ะ
อ่ะ
เอาเร็วดิน้องน้องไปกิน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวน้องจะไปต่อ
อันนี้กล้องใหม่อีกแล้ว
อันนั้นยังไม่ได้ซื้อพิมพ์ใหม่
อันนี้กล้องฟิล์ม
น้องจะได้ไปกินอะใครจะถ่าย
อ๋อ
แต่เรา
ได้
กล้องฟิล์มมันต้องแบบแสงน้อยๆป่ะ
ซื้อ
อ๋อน้องถ่ายเดี่ยว
ฮะ
แสงเยอะ
แล้วสัตว์แฟลชเอาเห
เยอะ
จะต้องไป
รอ
ๆ อันนี้ไม่มีแฟลช
ยังไง
เอาไม่มีแฟลชโอเค
ใช่แล้วหนึ่งสอง
ได้ใช่ไหมนั่น
ได้
เฮ้ยดีนะไม่มี
ผมยาวๆ
มามาพี่
แฟลชอะ
ไม่ได้ตัดเลย
เล็กถ่ายคู่เอาแฟลชเอา
อืม
มา
เดี๋ยวน้องถ่ายเดี่ยว
ฟิล์ม
อืม
เปลืองเปลืองเปลือง
เอาใหม่เปล่าอะ
เอาปืน
ฟิล์ม
เปลืองฟิล์มเปลืองฟิล์ม
โอ้พี่นุช
พี่รุดบุรี
เออบูลลี่อ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่เราเรานี่เราจะให้ทันเขาจำชื่อได้หมดเลยนะ
ขอบคุณครับ อุ้ย
เออเอ้ยให้เขาไล่ทีละคนเลย
เปรี้ยวปะ
อืม
เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้มานะ
ชอบกินเปรี้ยว
เออไม่แต่เขา
ไม่ได้กิน
ไม่รู้
จะไป
ๆอ่า
พี่ไม่เคยพูดชื่อตัวเองไงพูดแต่ชื่อคน
อุ้ยไรเม็ดด้วยดีจัง
เขาบอกว่าหลายหลายรส
อื่น
อ๋อ
ยังทำอะไรอ่ะ
ส้มก็อร่อยนะส้ม
เปรี้ยวเผ็ดหวาน
ส้มข้างใน
ส้ม
ส้มอออเดอร์เลย
ใช่ไหมครับ
ส้มส้มออเดอร์ส้มออเดอร์ส้ม
ส้มส้มแห้ง
จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทานทานพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทานไหมพี่เล็ก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้มีส้มใช่ไหม
ส้มส้มส้มออฟ
พรุ่งนี้ซ้อมไหมคะ
ส้มออฟอะส้มออฟ
ส้มออฟอะส้มออฟ
แรกมันขึ้นอยู่ที่เก้านะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ซ้อมพรุ่งนี้
ออฟปองศักดิ์อะ
ออฟบางจากอะเขา
ซ้อมพรุ่งนี้น้อง
อ้าว
ขาย
ซ้อม
เหรอเขาขายส้มเหรอครับ
ใช่
ขายส้มอบแห้ง
ใช่ส้มส้มแห้งอร่อยมาก
อ๋อ
เต้นกันไหน
น้องอิ่มยังน้องต้องไป
ขายขายขาย
กินขนม
ฉันเอง
ต่อ
มามามา
ก็ได้ไม่มีใครไป ไม่มีใครไปพี่ก็ถ่ายเอง
เอามามา
ขอบคุณครับ
พี่รถเอากลับบ้านแล้วไม่ใช่
โอ้ไม่เอา เดี๋ยวไอ้พี่เล็กมันด่าเอา
ถ่ายไว้เป็นพยานว่าเดี๋ยวจะได้ขึ้นรถบีเอ็ม
อ่า ได้
หัวเราะรู้จักใจ
โอ้โหใช้ความแรงแล้วมันบรรทุกพี่แล้ว
น้องมีถ่ายไหม
ไม่ที่นั่งเหรอ
ไม่ถ่ายเราเข้าไปแล้ว
พี่หุ่นดีเลยเลยบอกเคล็ดลับอยากผอมบ้างอ่ะ มา
มา
น้องรู้แล้วน้องจะตกใจ
น้องพี่หนุดกินเยอะมากนะ
เหรอ
โอ้ยช่วงนี้กินน้อย
เออ
หายไปสามโล
ใช่พี่เขากินเยอะแต่พี่เขาไม่อ้วนเลย
เขากินเยอะมาก
ฉันกินผัก
เออนะนะ
ขอบคุณ
อย่าเลยกินทุกอย่าง
ข้างบน กินหมูสับชั้น
มันเต้าหู้ยังทันป่ะไม่รู้อุ้มไม่ได้หยิบ
อืม
อ้าว
เป็นของตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกผมว่าน่าจะประมาณ
อ๋อเหรอถึง
ประมาณประมาณห้าสิบได้วันนี้เพิ่งมีนักดนตรี
เอาปิ๊กยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
อืม เอาพี่นุชจะถ่ายปะล่ะ
มาปิ๊ก
เอา
พี่รุธสวัสดีครับ
ขอโทษ
อะใครกล้องใคร
กล้องปีกไงกล้องปีกไงอุ้ยเปลืองฟิล์มอ่ะจิ๊ก
กล้องไหน
เอ้ย
อย่าไปถ่ายให้เขาเปลืองเปลือง
อืม
ดิจิตอลเว้ย
ฟิล์มหมดอันนี้หมดไปแล้ว
พี่อย่าเลยนะพี่เหมาสองพันนะ
ได้เลยครับ
เราสำคัญพี่นุ
มีใครให้ราคามากกว่านี้ไหมฮะ
พี่ให้สี่พันพี่ให้สี่พันค่ะ
ไม่ทันแล้ว
พวกพี่เล่นอะไรกัน
อ่าบิมี่ มิมี่
เสียงดังว่ะ
น้องคนนี้ยังพูดได้อยู่นะฮะ
น้องเงียบน้องเงียบน้องน้องเป็นแม่ครู
แซวแซวแซว
น้องก็ต้องเรียบร้อย
แม่เป็นคุณครูเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ย
ที่สอนภาษาอะไรรักเปล่า
ใช่ อันนี้ก็ภาษารักเนี่ยคนเนี้ย
ขอบคุณมากครับ
ก่อน
ค่ะ
คุณครู
เราพี่อัพ
เอามาติ๊ก
แขนตลอด
แรงมาก
อันนี้
เลย
เลยค่ะ
เป็นมือหนึ่ง
นี่เจ็บแขนตลอด
แรงมาก
อันนี้เป็นมือหนึ่ง
เลย
เป็นผู้ป่วย
อันนี้เป็นมือคนถ่ายรูปมือหนึ่ง
เป็นตากล้องมือหนึ่ง
แต่กล้องมือเดียว
ต้องมือหนึ่ง
มือเดียว
เพราะไม่มีใครถ่ายได้แล้ว
ใช่ ถ่ายมือเดียว
มือเดียวไง
มือเดียวไงมือ
ถ่ายมือหนึ่ง
อ่า
หนึ่งอะ
เอาเลยเลยไม่มองกล้องเลยชวนทัดคุย ไปเราเร็ว
เสียงดังกันไม่ไหว
เสียงดังมากอะดังไปถึงข้างในแล้วพี่ว่า
อยากกินวุ้นเส้นมากร้านติ๊กอยู่มุมเมืองการ
ขอบคุณมากครับบิ๊ก
เออวุ้นเส้นตา
อะไร
เหนียวเลย
พวกนี้เขาเปิดแอร์เนาะ
เออ
ใช่
หนาวมาก
ไม่ค่อยเปิด
เออ
ค่ะ
เซลฟี่ป่ะ
กูฟี่เปล่ากูฟี่
มา กูฟี่กู
ถ่ายรวม
กูฟี่
ฟี่มา
ถ่ายรวมเหอะ
เอา
กล้องใคร
มา
เอาเอาไม่ใช่เสียงเราดังมากอะ
ดีครับ ได้เลยครับเอาตรงไหนดี
เงียบไม่ไหว
ตรงไหนตรงไหนก็ได้แล้วแต่ทัดใช่ไหม
อ่ะ กลางหลัง
ตรงไหนดีปิ๊ก
จะเป็นนักบอลเลย
ไม่อ่ะอ่ะอย่างนั้นกลางหลังนี่กลางหน้า
ชอบแบบเปรี้ยวๆเนี่ยปากเปรี้ยวเออ
ใช่ผมชอบกินแบบเปรี้ยว
พี่ก็ไม่รู้เปรี้ยว
ฉันเป็นคนอย่างนี้
ๆขอบคุณมากนะ
แต่ละคน
ไม่รู้เหรอ
ครับ
เนอะ
เปรี้ยวหรือร้อน
ฉันเป็นคนอย่างนี้แหละ
เปรี้ยว ที่ใครซื้อมาเปรี้ยว
P I I K ถูกไหม
เอาวันนั้นที่คาถือมาก็เปรี้ยวครับที่ตอนนู้นอ่ะที่ราคาอ่ะเอาเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนึกว่าหวาน เราชอบกินหวาน
เราไม่ได้กิน
เขาชอบกินเปรี้ยวก็ต้องจะได้ก็
เราก็เลย
ขอบคุณคร
ซื้อใหม่
ไม่รู้
ับ
แพงกันหรอ
กินแล้วบอกเลยนะว่าเปรี้ยวหรือเปล่ามันเขียน
แห้งยัง